โร อะ คุณรู้สิทธิ์ คุณรู้สิทธิ์ บาปกี่ครั้งละอันนี้บาปกี่ทบแล้วนะคนบาป อันดับวีที่ชื่อเยอะที่สุดอันดับหนึ่งโรเช่ ไอ้ไปพวกคนบาปเอ้ยคุณคาซามิ โรเช่ ไอ้พวก ไม่ ไอ้ โดนจงโกรธแค้น เพิ่มความแค้นให้ฉันนะแก ฉันขอให้วันนี้ข้าวเย็นแกไม่อร่อย ขอให้วันนี้แกกินข้าวเย็นไม่อร่อย โอ้ย ขอให้ไม่ได้ membership สำหรับคนที่เรียกชื่อผิดสาธุ99เอาเลยนะ เอาเลยนะ เอาแล้วนะ
A few moments later.
กด กด กดแล้ว ใครจะได้5 คน5 คน ไอ้พวกเตามะนาวบาปทั้งหลายขอให้ไม่ได้โอ้โหมีแต่คนดีๆที่เรียกชื่อโรเช่ถูกทั้งนั้นเลย <laughs> ไอ้พวกที่เรียกชื่อโรเช่ผิดว้าย ว้าย ใช่แล้วทุกคน มันเป็นความจริงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องฟังเอาไว้ให้ดีว่าถ้าเกิดว่า ใครที่โดนโรเช่ไล่คำสาปใส่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามมันจะเป็นความจริง <laughs> มีตัวอย่างให้เห็นก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นอย่าลองของ <laughs>